สามนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
หายใจ
เริ่มแล้วนะไปแล้วนะ
ออก
ไปแล้วนะโอเค
ค่ะ
บีคะนี่เป็นการร่วมงานกับช่องสามในรอบกี่ปีหรือยังไงเอ่ยคนเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
อุ๊ยคิดก่อน คืออย่างที่บอกไปๆมาๆกับช่องสามอยู่แล้วค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องหนึ่งที่ติดต่อมา แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปร่วมเล่นด้วยเพราะว่าติดอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ พอบอกว่า เอ่อทางทางทีมเอ่อทางช่องช่องเราอะติดต่อบอกว่ามีช่องสามติดต่อมานะ เราก็
อ่า
ขอเขาดูเรื่องย่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพออ่านดูเรารู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันไม่ธรรมดาแล้วนักแสดงแต่ละท่านที่เราเห็นเนี่ยก็คือแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แล้วก็ยิ่งมาถ่าย teaser แล้วก็มาร่วมเข้าฉากกันวันหนึ่งอะค่ะ ก็เจอกันทุกคนเลย แล้วก็ production ของเขาอลังการมากจริงๆ ถ่ายสวยถ่ายเป็นหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆเล่าเรื่องแล้วก็เรื่องราวเข้มข้นมากๆ อย่างที่บอกเรื่องเนี้ยมันจะมี conflict หลายอย่างมากที่เกิดขึ้น ของบีเนี่ยภายนอกอาจจะดูร้าย แต่ว่าจะร้ายขนาดไหนก็ต้องรอดูค่ะ
อ่า
แต่ว่าในเรื่องนี้มันจะมีคนที่แบบว่า ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง
อ่า
จริง ๆ อาจจะดูไม่มีอะไรเลย แต่จริงๆคือร้ายสุดเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเดายากว่ากันเถอะ character แต่ละคนเดายากใช่ไหมคะ
เดายากค่ะเดายาก ตอนเราอ่านเรายังไม่รู้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วคนไหนคือไม่ดี ค่ะ
อืมคือ ช่องวันคือคนอาจจะติดภาพว่าบีเล่นช่องวันใช่ไหมคะกับช่องวันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสามารถข้ามช่องมาเล่นได้ใช่ไหมบี
ค่ะ ค่ะ จริง ๆ เล่นได้ทุกช่องเลยค่ะ
อ่า
บีไปได้ทุกค่ายเลยค่ะ ใครสนใจติดต่อมาได้ค่ะ
เออ
อาจจะไม่รู้ค่ะ เล่นได้ทุกช่องค่ะ
อืม หลักๆแล้วเราเลือกละครเราเลือกจากอะไรอ่ะในการตัดสินใจแบบ
เลือกจากบทเลยค่ะเลือกจากบทเลยที่น่าสนใจแล้วก็
บทเลย
เอ่อ เอ่อเริ่มต้นคือดูจากบทก่อน
ค่ะ
ว่าถ้าบทน่าสนใจมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเหมาะสมหรือว่ามันท้าทายให้เราเล่นก็ก็จะพิจารณาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการคุยก่อนว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าโอกาสที่จะไปเล่นช่องนั้นช่องนี้ของบีนี่คือเปิดกว้างเลยใช่ไหมคะไปได้
เปิดกว้างค่ะสำหรับบีอะคือเปิดกว้างเลยไปได้ทุกช่องเลยค่ะ
ตอนนี้ถือว่าเป็นนักแสดงอิสระ
ตอนนี้เหรอคะมีมีก็ก็ยังอยู่ช่องวันค่ะ แต่ว่าก็คือยังสามารถรับเล่นที่อื่นได้ค่ะ คือเหมือนทางช่องให้โอกาสได้เราให้เราได้เติบโตมากกว่า หมายถึงว่าเวลาเราไปเล่นช่องอื่นเราก็จะเจอทีมงานใหม่นักแสดงใหม่อย่างเงี้ยกับน้องเจมส์ไม่เคยเล่นด้วยกันเลย แต่พอมาเล่นช่องสามเนี่ยก็ได้เจอกับน้องเจมส์ก็เป็นอะไรที่ ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนนักแสดงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งทางช่องวันอนุญาตแบบนี้ทุกคนใช่ไหมคะไม่ใช่เฉพาะเราเป็นลูกรักไหมถึงได้ไปอะไรอย่าง
อนุญาตทุกคนค่ะอนุญาตทุกคนจริงๆบีอะเล่นช่องสามมานานมากแล้วอะค่ะตั้งแต่อยู่แกรมมี่จนเป็นช่องวัน Exact ช่องวันก็คือเคยเล่นช่องสามมาอยู่แล้วเคยไปทุกช่องมาหมดแล้วอะค่ะค่อนข้างอิสระค่ะ
เราเรามีเป็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรอะไร
ค่ะ
ไม่ใช่สัญญาใจอะไร
สัญญาลายลักษณ์อักษรค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็เป็นการเปิดกว้างให้นักแสดงในการเลือกงานไปต่าง
ค่ะ บีว่าสมัยนี้ด้วยแหละ การที่เราอยู่ช่องใดช่องหนึ่ง แล้วถ้าเกิดผู้ใหญ่ใจดีเปิดกว้างให้นักแสดงในช่องเนี้ยลองไปสัมผัสค่ายอื่น ทีมงานอื่น มันจะทำให้นักแสดงคนนั้นน่ะเขาได้โตมากขึ้น เขาได้เรียนรู้วิธีการทำงานกับคนอื่นบ้าง แล้วก็มีการ active ในการทำงาน รู้ว่าจริง ๆ แล้วข้างนอกเขาเป็นยังไง ในบ้านเราเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย บีว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้นักแสดงของตัวเองอะเติบโตด้วย เพราะฉะนั้นช่องก็ค่อนข้างใจกว้างอะค่ะ ค่ะ
เราคาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงบ้างเพราะว่าการมาช่องสามของบีคนก็น่าจะแบบว้าวเหมือนกัน
ค่ะ เอ่อ คาดหวังไหมเหรอคะ จริง ๆ บีก็เล่นไปตามหน้าที่ของตัวเองค่ะ ก็คือได้รับมอบหมายมายังไงก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เต็มที่ในทุก ๆ เรื่องค่ะ
อืมเรื่องต่อต่อไปมีโปรเจกต์ไว้หรือยังมีแผนไหมคะ
เรื่องต่อไปก็เป็นของช่องวันค่ะ
อ๋อกลับไปเล่นช่อง
ใช่
ก็
วัน
กลับไปเล่นช่องวัน
คือกลับไปช่องวัน
ใช่ค่ะ
อืม ปีนี้งานชุกไหมบี
ปีนี้ก็คือ ก็ตอนเนี้ยค่ะ ก็มีละคร สอง เรื่อง ก็ถ่าย สอง เรื่องคู่ค่ะ แล้วก็มีธุรกิจของตัวเองทำ Gold Plus Wellness ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่พัทยา
ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีของเราใช่ไหมคะดูหลายๆอย่างก็ดูแบบไปได้สวย
อืม เป็นเพราะว่าเราแบบว่าเรา ถึงแม้เราจะไม่ได้แบบออกมาเห็นในสื่อ หรือออกงานอิเวนต์ หรืออะไรต่าง ๆ แต่เราก็คือทำงานตลอดค่ะ อยู่ที่ว่าเราทำงานด้านไหน
อืม
อย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีซีรีส์ที่ on ช่องแอปพลิเคชัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมาเรื่อย ๆ อะค่ะ แล้วก็มีธุรกิจของตัวเองด้วยที่ทำอยู่ค่ะ
อย่างธุรกิจต้องดูแลยังไงเพราะมันอยู่ที่พัทยาค่ะมันต้องแบบ
ก็อย่างถ้าเรามีเวลาว่างอะค่ะ อย่างพรุ่งเนี้ยค่ะ ก็ต้องกลับไปพัทยาไปดู ไปดูงานตัวเองค่ะ แล้วก็เสร็จปุ๊บมีงานที่นี่ก็กลับมาค่ะ
แบ่งเวลายังไงเพราะมันไกล
แต่เราไหวใช่ไหมในการแบ่งเวลา
ก็ต้องแบ่งเวลา
manage
ไหวค่ะ ไหวค่ะ ทำได้ค่ะ
อยากแค่หน้าปากซอย
อะไรนะคะแค่ปากซอยใช่ค่ะ
มันแค่หน้าปากซอย
เมื่อก่อนคิดว่านาน แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกไม่นานแล้วค่ะ แป๊บเดียวเอง
การทำงานกับแฟนเป็นยังไงมันมีปัญหาอะไรกันหรือยัง
ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ แฮปปีราบรื่นดีค่ะ ค่ะ
แสดงว่าอาถรรพ์คู่รักทำงานด้วยกันลง
ใครไม่ได้กับพวกเรา
ไม่ไม่ใช้ไม่ได้กับคู่เรา
เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานกันแบบเด็ก ๆ อะค่ะ เราใช้เหตุผลในการทำงานมากกว่า มันก็เลย เราคุยกันด้วยเหตุผล แล้วก็ความเป็นไปได้ของงานว่า มันน่าจะไปในทางทิศไหน เรามีการวาง แพลน กันมาก่อนอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
มีการตกลงกันไหมคะถ้าสมมติเรามีปัญหากันเรื่องงานเราจะไม่เอามารวมกับเรื่องส่วนตัวอะไร
อันนั้นแน่นอน
อ่า
แน่นอน ใช่ค่ะ
บอกเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
บอกบอกเขาว่ายังไง
บอกเขาว่า
คือเขาเป็นคนที่ทำงานจริงจังอยู่แล้วอะค่ะ
บ้าง
แล้วก็เป็นคนที่งานก็งาน
อืม
ส่วนตัวก็คือส่วนตัวอะค่ะ ไม่ ไม่ก้าวก่ายกันค่ะ
คือปัญหาที่ออฟฟิศก็คือวางไว้ที่ออฟฟิศไม่เอากลับบ้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกอย่างคนที่ลงตัวใช่ไหมคะทั้งความรักทั้งธุรกิจบีกับแฟน
ค่ะ ค่ะ
ลงตัว
ก็แฮปปีดีค่ะ ยังไม่มีเรื่องอะไรที่รู้สึกเครียด หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็
ถือว่าปีนี้ชีวิต happy ดี
ค่ะ
complete ทุกอย่าง
คือจริง ๆ ปีนี้ก็อย่าง อย่างตอนเนี้ยค่ะ กลับมาเล่นละครก็อยากจะทำด้านนี้ให้ดีเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนคนก็ห่าง เอ่อ เราห่างหายไปสักพักเหมือนกัน แล้วทีนี้กลับมาเล่นเราก็อยากทำตรงนี้ให้ดีที่สุดด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แผนข่าวดีที่ทุกคนก็ยังรอเอาใจช่วยอยู่ใกล้จะใกล้จะมีหรือยังข่าวดีแต่งงาน
ข่าวดีอะไรเอ่ย
จะมีฉลองอะไรไหม
อ๋อ คิดว่า คิดว่าไม่มีอะค่ะ คิดว่าไม่มี พูดได้เลยเพราะว่าบีว่าในยุคเนี้ยมันเป็นยุคที่แบบว่าเราต้อง อยู่อย่างแบบพอเพียง คือใช้ชีวิต
อา
สอง คนได้แบบ happy มีความสุขมากกว่าค่ะ เราไม่ได้ต้องการที่จะแบบว่าต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่อลังการ แล้วให้คนต้องมาแบบว่าโฟกัสว่าเราทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย คงไม่เป็นแบบนั้นค่ะ
คือเหมือนพี่บีจบจบแค่ที่การสวมแหวนอะไรแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผู้ใหญ่รับรู้ก็คือจบแล้วค่ะค่ะ
จะมีการจดทะเบียนอะไรไหมคะจะมีการจดทะเบียนเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ อันนี้ขอเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่าค่ะ ค่ะ
อันนี้เราคุยตกลงกันแล้วว่าเราจะแบบแบบนี้กันใช่ไหมคะไม่จัดงาน
ค่ะ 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 คือจริง ๆ แล้วก็มี เขาก็มีคุยว่าอยาก คือถ้าจัดก็คงเป็นจัดแบบเพื่อน แบบว่าเพื่อนสนิท
ตัวไพรเวท
ๆ อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า กินข้าว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้คิดจะจัดยิ่งใหญ่
มีมี มีมีแผนไหมคะจะมีเมื่อไหร่งานนั้น
ไม่ ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจ
ต้องดูฤกษ์งามยามดี
บอกไม่ได้ค่ะ ไม่ค่ะ เอาฤกษ์สะดวกเลยค่ะ
อ่ะแล้วเพื่อนๆเราเขาแบบอยาก
เอาฤกษ์สะดวก
request อยากไปงานแต่งพี่บีอะไรอย่าง
ค่ะ อ๋อ หลายคนพูดเหมือนกันค่ะ แต่เราก็บอกว่าถ้าเราจัดเราก็จัดเล็ก ๆ แน่นอนค่ะ เราไม่ เราไม่ฟังเสียงใคร เราฟังเสียงตัวเองดีกว่าค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะว่าเราแบบขอแบบเรียบง่ายดีกว่า
เป็นความตั้งใจของบีเลยค่ะ เป็นความตั้งใจของบีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ คือเราคิดอยู่แล้วว่าเราไม่เคยคิดว่าจะต้องจัดงานที่มันแบบต้องยิ่งใหญ่ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะอะไรแบบถามตรงๆเสียดายเงินเหรอหรือว่ายังไง
เสียดายเงินค่ะ ใช่เอาเงินไปเที่ยวฮันนีมูน
อา
เที่ยวดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คืออยากได้ความเป็นส่วนตัวด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าบีว่าคิดว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องของคน สอง คน
อา
ก็ยังให้เกียรติกับความสัมพันธ์นี้ในเรื่องของคน สอง คนมากกว่า เพราะฉะนั้นเราจะค่อนข้างใช้ชีวิตแบบว่าเรียบง่ายค่ะ
ก็เรียกได้ว่า
เฉย ๆ เออ
เริ่มต้นครอบครัว
ค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมคะ เริ่มต้นแบบเป็นครอบครัว
แล้วก็ครอบครัวได้แล้ว ก็เปิดแล้วนะตอนนี้
อา
ก็คือไม่ได้ ไม่ได้มีปิดบังอะไรนะคะ ก็คือเดินไปไหนมาไหนกินข้าวไปเที่ยวกับเพื่อนแก๊งเขาแก๊งเรา อะไรอย่างเงี้ย ปกติ
ก็คือใช้คำว่าครอบครัวเดียวกัน
ได้แล้ว
ครอบครัวเดียวกันไหมเหรอคะ เอาเป็นว่าก็ ก็ได้อะค่ะ ก็ได้ ใช่ ใช่
แต่เรื่องลูกก็คือไม่มี
ค่ะ ไม่อยากมีค่ะ ใช่ ค่ะ
อันนี้คือได้คุยตกลงกันแล้วเขาก็เห็นด้วย
ว่าไม่มีดีกว่าใช่ไหมคะ
ตามใจเราใช่ไหม
เพราะว่าไม่ บีเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้อินกับเด็กขนาดนั้น
อา
คือแล้วก็ถ้ามี เอ่อ ไม่คิดว่าจะมีอยู่แล้ว ตั้ง ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าอยู่อย่างงี้ก็ ก็ดี ก็ชิลดี แล้วก็ใช้ชีวิตของเราไปจนแก่เฒ่าดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่มีเด็กคนไหนโดนตกให้เรารู้สึกว่าเราอยากมีลูกด้วย
เปลี่ยนใจอะไรอย่างงี้
จริง ๆ ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ชอบเด็กนะ ก็ชอบเด็ก แต่ว่าคิดว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้
ใช่
คือหลายคนก็บอกว่าถ้ามีเด็กมันก็ดี มันเพิ่มประชากร
อา
เพิ่มเศรษฐกิจอะไรต่าง
อา
ๆ อะไรอย่างเงี้ย เราเข้าใจนะคะ แต่ว่าเราคิดว่า อยู่ที่ความสบายใจของเราดีกว่า บีคิดว่าพ่อแม่คนไหนที่ไหวก็คือมีไป
อา
แต่สำหรับเรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมที่จะมี
อา
ก็ ไม่มีดีกว่าใช่
เราสบายใจแบบนี้
ไม่เคยเห็น moment ความเป็นคุณแม่ในตัวเราใช่ไหมว่าเราจะเป็นคุณแม่แนวไหน
ถ้าให้เป็นจริง ๆ อะเป็นได้แน่นอน เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเลี้ยงไง แต่ว่าเราคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา โอเค ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เออขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเชิญนั่งก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่บีมาตรงกลางซับก่อนซับก่อน
ร้อนมากค่ะ เหงื่อแตก ใช่
<laughs>